มุ้งลางๆที่แขวนอยู่บนเพดาน พัดลมเพดานที่พัดเอื่อยไม่มีใครเหลือเอื้อนเอ่ยในตอนนี้ ทั้งทั้งที่รู้ว่าไม่มีทางแต่เราพลากเพียนกันไปทำไม สิ่งที่เรารู้ต้องลงเอยด้วยความเสียใจ โอ้รักของเรา จากนี้ไป ต้องฝืนอีกเท่าไหร่ แค่รู้ตอนนี้ฉันมีเธออยู่ และฉันอบอุ่นใจ และหากวันนี้เป็นวันสุดท้าย ขอให้เป็นคืนวันที่ดีของเรา โอ้ รักของเรา จากนี้ไป ต้องฝืนอีกเท่าไหร่ แค่รู้ตอนนี้ฉันมีเธออยู่ และฉันอบอุ่นใจ และหากวันนี้เป็นวันสุดท้าย ขอให้เป็นคืนวันที่ดีของเรา โอ้รักเรา
คุ้นยัง
คุ้นหรือยังครับ ถามจริงอันนี้อยากรู้ว่าพี่แบบว่า พี่เล็กอะพี่เล็กอะกิซี่อะอ่ะถ้าเพลงนี้ไม่คุ้น คุ้นแล้วเหรอ โอเค คุ้นนี่คือแบบ คุ้นเพราะว่าคุ้นเมื่อกี้เลยป่ะหรือว่าแบบ เคยฟัง ตอนแรกจะคุ้นพอฟังเพลงยิ่งไม่คุ้น ใจร้าย อ่า อ่าผมว่าอีกเพลงหนึ่งที่ทุกคนอาจจะคุ้นมากกว่าเพลงนี้ คือผมเป็นแฟนเพลงเขาแบบ แล้ว คือหาเขาเรียกว่าอะไรอะ หาโอกาสไปดูเขายากมากนะพี่เล็กอะ คือ ต้องเป็นแบบว่า อ่ะงานแคทนึกออกป่ะงานที่แบบ งานแบบหลายวงอะแล้วผม หาโอกาสไปดูยากมาก ผมแบบ ชอบมากเลยอะ เพลงเพลงดิ่งดิ่งไม่ใช่เพลงดิ่งดิเพลง ความหมายดีอะ งานแคทไม่ได้ไปผม ผมอยากไปมากเลยอะ ใช่ครับ อ่านี่ไงใช่ผมเคยไปดูพี่เขาที่ Cat Expo เพลงนี้น่าจะคุ้นกว่าปะ เธอเคยเชื่อไหมเราต่างเกิดมาเพื่อใคร คนหนึ่ง ทุกคืนวันจะมีชีวิตเพื่อกัน และกัน เธอจะรัก เขาแบบที่ไม่เคยมีใครทำได้ และจะรัก แม้วันที่เขา สลายไป เคยได้ยิน เรื่องพรหมลิขิต บ้างไหม ว่าเธออาจต้องเดินทางที่ไกลแสนไกล เพื่อใคร คนหนึ่ง เธอ กับเขาจะแบ่งปัน อากาศ หายใจ และจะใช้ ทุกวินาที ร่วมกัน ไม่ใช่แค่เธอ ไม่ใช่แค่เขา มีอีกหลายคนเชื่อในสิ่งเหล่านี้ ที่เธอกับเขา และอีกมากมาย เรียกว่าความรัก ที่ช่วยเคลื่อนโลกใบนี้ หมุนไป ทำให้ยังคงหมุนไป อ่าคุ้นยัง คุ้นไหม คุ้นหรือยังอ่ะยังอีกเหรอ ถามจริงยังไม่คุ้นอีกเหรอ เฮ้ยคุณต้องไปฟังกันนะผมบอกเลยคือถ้าถามว่าแนวเพลง ไหนที่ผมฟังแล้วผมแบบ โดนทุกเพลงของศิลปินไทยนะผมให้พี่เล็กเลย เนื้อเพลงอ่ะ ผมบอกเลยคุณต้องไปฟังกันนะ ไม่พี่เล็กเขาก็มีเพลงใหม่นะ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ผมไปเล่นไปเรื่อยๆเพราะวันนี้ผมจะทำการบ้านเพลงพี่เล็ก ถามจริงคุณรู้จักเพลงพี่เล็กกันจริงวะเนี่ย อ่ะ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 เพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้เมื่อกี้มีคนมีคนพอรู้จักอยู่ เพลงนี้ พี่หมากเล่น เอ็ม วี นะรู้สึกใช่ป่ะเดี๋ยวที่เพลงเพลงที่ผมกำลังจะเล่นเนี่ย พี่หมากกับ พี่มิวหรือเปล่า แต่วันเวลาแห่งการค้นเจอ ซึ่งกัน ของเรา แต่สิ่งที่เคยที่ทำให้เรา รักกัน ตอนนั้น เราต่างได้ครองเวลาที่มี ทั้งหมด ด้วยกัน แต่กลับไม่มองเห็นความสำคัญ ของกัน ปล่อยทิ้งไป ลองนึกถึงวันที่เรา จาก ลองคิดถึงตอนที่รักกัน วันนั้น ยังมีอะไรที่เรานั้นยังไม่เคยได้ทำร่วมกันได้ลอง ประโยคใจความสำคัญที่เรานั้นยัง ไม่ทันได้บอก และถ้าหากเวลาต้องการจะสอนให้เราเข้าใจถึงความสำคัญ นะ ระเบิดเวลา คนละระเบิดเวลาครับคนละระเบิดเวลาเลย อ่าอันนี้ระเบิดเวลา อาร์คอันนี้ระเบิดเวลา Greasy Cafe ครับ เออ ไม่รู้จักจริงดิ เอาผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจ เข้าใจแล้วจริงๆว่าแบบว่า อ๋อ จริงดิ กี่เปอร์เซ็นต์ที่รู้จัก Greasy Cafe สำหรับผมถือว่าแบบ ผมอ่านเมนไม่ทันแป๊บนึงนะขอเลื่อนอ่านใหม่ก่อน เอามาทั้งบั้มเกิดไม่ทันไม่คุ้นจริงๆไม่คุ้นค่าเพราะมากแต่ไม่คุ้นเลย เพราะนะป๊าแต่ไม่คุ้นจริงก็บอกแล้วว่าเกิดสองพันสิบเดี๋ยวจะตามไปฟังพี่จ๊อกต้องบอกชื่อเพลงด้วยเราว่าฝืนคนน่าจะคุ้นหูสุด เมื่อกี้ตอนเล่นตอนเล่นฝืนก็ไม่เห็นมีใครคุ้นเลย อ่าเพลงเนี้ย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 ผมว่าอาจจะคุ้นอยู่นะเพลงนี้เพราะว่าผมรู้จักพี่เล็กจากเพลงนี้ ความเชื่อที่คนเคยบอกว่าโลกมันหลอกตัวเอง หมุนเวียนเปลี่ยนฤดู วนกลับมาที่เดิม ฉันจึงรอเธออยู่ ตรงที่ที่เธอเดินจาก จากความเชื่อที่ฉันได้รู้จัก ต้องหมุนวนเธอกลับมา ตอนนี้น่าจะคุ้นแล้ว โลกยังต้องหมุน อีกนานแค่ไหน อีกนานแค่ไหนจนกว่าครบรอบที่เราจาก จนกว่าหมุนวนเธอกลับมา หมุนอีกนานแค่ไหน อีกนานแค่ไหน เธอต้องรออีกต่อไป อีกต่อไป อีกนานเท่าไร โลกยังหมุน กันต่อไป แต่ไม่อาจหมุนเธอ กลับมา เธอต้องรอ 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 ความเชื่อไม่อาจเปลี่ยนแปลงความจริง นี่ไงเพลงนี้ ผมรู้จักพี่เล็ก เพราะเพลงนี้เลย แล้วผมก็ เป็นแฟนเพลงเขามาตั้งแต่วันนั้นเลยผมบอกเลย คุณต้องไปฟังของจริงพี่เล็กอะ ผมบอกแค่นี้ใครที่ ไม่รู้จักนะผมอยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วไปฟัง ผมบอกเลย ผมดีใจมากที่แบบ ในที่สุด อ่ามีเพลงนี้ทุกคนอาจจะรู้จักก็ได้เพราะว่าเขาไป featuring กับ Tattoo Color แต่ผมลืมชื่อเพลงอ่ะแล้ว เพลงนี้เพลงนี้มีลุ้นสุด เพลงนี้มีลุ้นสุดว่าทุกคนอาจจะเคยได้ยิน แต่เมื่อกี้คือไม่มีใคร ไม่มีใครเลยเหรอไม่มีใครคุ้นเลยเหรอ เอ้ยสแวมปี้ สุดยอดเลย อยากรู้ ที่ผ่านมา เฮ้ยโอเคผมเล่นผิดคอร์ดขอโทษ อยากรู้ที่ผ่านมา สิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจ ก็อยากรู้ช่วยฉันที สิ่งเหล่านี้ คืออะไร เหตุใดจากคนที่รักแต่ฉันเปลี่ยนไปไม่รักกันนั้นอยากรู้ อยากรู้ว่าเพราะ อะไร ความรัก จากเดิม บอกเธอรัก ตลอดไป แต่อีกคำสัญญา และไม่นาน ก็จากไป เหตุใดจากคนมีความใฝ่ฝัน เปลี่ยนไปไม่รักกันนั้นอยากรู้ อยากรู้ว่าเพราะอะไร อาจเป็นเพียงลมที่เปลี่ยนแปลงคำสัญญา ต่างๆเมฆหมอกบดบังท้องฟ้าสว่าง สิ่งที่เห็น เปลี่ยนไป ไม่เหมือนเดิม แต่ความเป็นจริง ไม่มีคำปลอบหัวใจ ใดๆทุกสิ่งต่างเกิดแล้วสิ้นลงไป เป็นเช่นนั้น เอง เสมอมา อ่ะ ไม่คุ้นอีกเหรอ ยังอีกเหรอ มีแต่สวัมปี้จริงเหรอ เฮ้ยโถถึงขั้นไม่ถามแม่เลยเหรอ ผมฝืนจริงเหรอ ไม่คุ้นเลยเหรอ โอเค อันนี้น่าจะเป็นแบบ great example ของ generation gap คือ ช่วงห่างของวัย ไม่หรือว่าอาจจะเป็นแบบว่า แนวเพลงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เออใช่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 เราฟังคนละแนว แต่ แต่มีคุ้นบ้างไหม ไม่เลยเหรอ เออ ไม่เลยอ่ะ maybe แนวเพลงแนวเพลง ชอบฟังเพลงแนวนี้อ่ะไม่ชอบฟังเพลงแนวนี้ดิ่งเกิน เล็กไหนเหรอพี่เล็ก Greasy Cafe ครับ อ่านี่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 ไง แซมปี้คุณตัวจริงอ่ะ คือ คือก็คือคุ้นแบบเพลงที่พี่เล็กเขาไป feat อย่างเงี้ยเหรอ เสียใจอ่ะ นี่อ่ะอันนี้นี่นี่ใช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 ่เพลงเนี้ยดีมากแล้วในคลิปเขาเล่นสดกัน เป็น live session อ่ะ อ่า พอไปฟังต้นฉบับแล้วเริ่มคุ้นแสดงว่าที่ผมเล่นเมื่อกี้ทำให้ทุกคนไม่คุ้นใช่ไหม โทษครับ ขอโทษเลย ผมขอโทษจริง ผมอาจจะเล่นเป็นคนละแนวกับพี่เล็กอีกทีก็ได้นะเป็นแบบ Inception อะ แนวเพลงซ้อนแนวเพลงอีกที โอ้โหอุตส่าห์จะแบบว่ามาติวเพลง พี่เล็กซะหน่อย กลายเป็นว่าเซอร์ไพรส์เลยไม่มีใครรู้จักพี่เล็ก อ่าใช่ใช่ใช่ <laughs> ฟังแล้วลืมต้นฉบับ เพราะว่าร้องดีแล้วลืมต้นฉบับหรือว่าร้องลบลิขสิทธิ์ ลลบบท เอ อาร์ พี่เล็ก รับบทอ๋อเป็นยูนิค ยูนิคที่อยู่แถวลาดพร้าวปะลาดพร้าวซอยหนึ่ง ที่ตรงข้ามเซ็นทรัลอะ ที่ขายของเยอะๆขอบคุณครับยูเนียน